สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะสู่คลิปนะคะดวงนะคะในเดือนมกรานะคะ 2023 ของกุมลัคนากุมนะคะชาวราศีกุมก็คือผู้ที่มีดาวอาทิตย์สถิตอยู่ใน กุมนะคะแล้วก็ผู้ที่เป็นลัคนากุมคือเวลาเกิดนะคะสถิตอยู่ในลัคนากุมนั่นเองนะคะซึ่งอันนี้ดูแบบโหราศาสตร์ไทยไปเลยนะคะจะได้ป้องกันการสับสนดูง่ายๆกันไปเลยนะคะแล้วก็เราจะอ่านในสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเราไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินนะคะสุขภาพแล้วก็เรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะซึ่งก็จะมีสถานะคนโสดนะคะคนแอบชอบนะคะคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนคนมีคู่แล้วก็ท้ายสุดกับคนรักเก่านะคะโอเคตามนี้เดี๋ยวเราไปเปิดวาร์ปกันเลยนะคะ มาค่ะเปิดมาแล้วนะคะกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะชาวกุมลัคนากุมนะ จากสิ่งที่เห็นเนี่ยพอขึ้นไพ่10เหรียญพี่ว่าคุณได้ข้อมูลในเรื่องของ ความรวยเข้ามา เนี่ยกุมกำลังจะมีโชคกุมกำลังจะรวย แต่ทำไมไพ่การเงินมันเป็น10ดาบอะ เพราะพี่เมย์มองว่ามันอาจจะเป็นแบบ ช่วงเวลา ใครก็ตามที่แบบเจออะไรแนวๆเนี้ยคือตำแหน่งเนี้ยมันเป็นสิ่งที่มันอาจจะเกิดขึ้นก็ได้หรือมันเป็นสิ่งที่เรียกว่าเราอยากให้เกิดขึ้น คราวนี้เสร็จพอมาดูที่ตำแหน่งการเงิน พอมาดูที่ตำแหน่งหลายๆตำแหน่งเนี่ยมันมีความ ไม่ไปในทิศทางเดียวกันนั่นแปลว่ามันคือสิ่งที่เราอยากให้เกิดขึ้นแต่สิ่งที่เกิดขึ้นจริงคืออีกเรื่องหนึ่งคราวนี้เสร็จเพราะฉะนั้นพี่ไม่รู้มันทันไหมแต่พี่อยากจะบอกว่า อะไรที่คุณทุ่มไปเต็มเหนียวอะถ้าคุณยังไว้ทันคุณยังไว้หน่อยนะมันยังไม่ใช่จังหวะ มันยังไม่ใช่จังหวะเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ย มันจะเป็นการบาดเจ็บหนึ่งบาดเจ็บจากการลงทุน ซื้อหวยก็คือลงทุนอย่างหนึ่งนะ แบบบางทีเราทุ่มเต็มที่เราคิดว่าได้แน่นอนพี่พูดตรงๆนะคนจะถูกรางวัลที่หนึ่งอะ ซื้อใบเดียวก็ถูก จริงๆเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้ามันจะถูกอะมันจะเป็นจังหวะที่ มันก็จะได้ด้วยตัวเองอะรู้แน่ๆด้วยวันนั้นก็จะเป็นวันที่สบายใจเป็นพิเศษด้วยนะ อารมณ์ประมาณนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยจากที่เห็นพลังงานค่อนข้างกดดันแล้วพอขึ้นไพ่5ถ้วยมา มีเรื่องที่เราจะมีความรู้สึกว่าเสียความรู้สึกจากคนใกล้ตัว ด้วย นะคะเสียความรู้สึกจากคนใกล้ตัวด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย <laughs> 3ดาบขึ้นมาประกบอีก เอางี้เอาแต่เบาๆแล้วกันเอาแต่เบาๆเอาแต่เพลาๆเตือนไม่ได้ฟังแบบว่ามันจะต้องเป็นเรื่องที่ร้ายคือเราหลีกเลี่ยงในสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับชีวิตเราไม่ได้หรอกแต่การรู้ไว้ก่อนมันคือการทำให้มีสติแล้วสามารถผ่อนหนักเป็นเบาได้มันเป็นฟีลนั้น มีเกณฑ์ที่ถ้าใคร มีความรู้สึกว่า สมมติต่างเรา plan ในอนาคตอันใกล้นะคะว่าจะออกรถ อันเนี้ยพี่อยากให้เช็คในเรื่องของค่าใช้จ่ายต่อเดือนให้ดีอารมณ์ประมาณว่าอย่าไปรอเงินในอนาคตข้างหน้าอะไรแบบเนี้ย เพราะว่าส่วนหนึ่งที่เห็นในตำแหน่งมรณะในขึ้นไพ่2เหรียญมา ประมาทไม่ได้เลยนะ ถ้าเราจะคาดหวังเหมือนแบบเอาเงินในบัตรเครดิต หรือว่าเอาเงินในอนาคตที่คาดว่าจะได้มาเพื่อแบบเอามาก่อน เราค่อยมาคิดอันเนี้ยไม่แนะนำเพราะว่าในอนาคตขึ้นไพ่9ไม้นะคะ พี่ไม่แนะนำนะ มันจะเกิดความอึดอัดในความเหนื่อยเกิดขึ้นนะ ขึ้นมาจากตรงนี้ได้ด้วยอะ ในเรื่องของความรักเนี่ย ขึ้นไพ่ The Star ขึ้นมา หลายๆท่าน worst case นะ โดนเท เพราะว่ามี3ดาบตรงนี้มารอด้วยนะคะอีกเคสหนึ่งถ้าคุณกำลังมีความคิดมีความรู้สึกว่าสภาวะตอนนี้จิตใจเราอยากได้ใครสักคนที่จะเข้ามาไม่ใช่แค่มอบความรักให้เราอะแต่ต้องมีความมั่นคงให้กับเราด้วยอะไรเงี้ย The Star เป็นไพ่ที่ขึ้นมาบอกนะคะว่า คุณเชื่อเหอะว่า final คุณจะได้ แต่เพียงแค่ว่าระยะเวลากว่าคุณจะไปถึงตรงนั้นน่ะมันก็ ค่อยเป็นค่อยไป บางคนใช้เวลา1ปี2ปี3ปี4ปีว่าไป แต่ มันมีจุดที่มันจะต้องถึง ถ้าเรามาในทิศทางที่ถูกแล้ว ถ้าเรามั่นใจว่าเรามาในทิศทางที่ถูกต้องแล้วนะคะ คราวนี้เสร็จเนี่ย เรื่องการทำงานพี่ค่อนข้างเป็นห่วง The High Priestess ขึ้นมาคุณจะเจอกับสภาวะการทำงานที่ มีความอึดอัด แล้วก็ค่อนข้างสวิงพอสมควร feeling มันจะมีความรู้สึกเหมือน เดี๋ยวอีกประมาณเดือน2เดือนเนี่ยแถวๆเนี้ย คุณจะรู้สึกเหมือนไม่อยากมาทำงาน ไม่อยากอยู่ที่นี่แหละ อยากเปลี่ยนงาน ซึ่งมันเป็นไปได้ นะคะ ในที่ทำงานพอขึ้น5ถ้วยขึ้นมาเจอกับ3ถ้วยตรงนี้เรามาระวังนิดนึงคำว่าเพื่อนกินมันมีแต่เพื่อนตายด้วยกันมันไม่มี เพราะฉะนั้นถ้าเวลาทำงานแล้ว เจอปัญหาเจอประเด็นอะไรก็แล้วแต่นะคะ protect ตัวเองให้ได้มากที่สุดและให้คิดไว้ก่อนเลยไม่มีใครช่วยฉันได้นอกจากตัวเอง อะไรที่เราจะทำแล้วเพื่อเป็นการช่วยตัวเองได้ proof ตัวเองได้ ให้ทำ เพราะถ้าในบางเคสคนอื่นลงมาช่วยตัวเรา ถ้าเขาดูไม่ดี เขาก็เสียผลประโยชน์ สุภาขึ้นมาเป็นไพ่สามไม้ นะฮะ บางท่านเริ่มมองหาการทำงานในรูปแบบที่ฉีกแตกต่างออกไป มีโอกาสประสบความสำเร็จ การเรียนภาษาที่3 ภาษาที่4 มีโอกาสประสบความสำเร็จ การหาแนวทางเรื่องของการงานแม้จะไม่เคยทำ หรือแม้อาจจะแบบเราไม่น่าใช่ทรงนี้ ไม่น่าจะถนัด ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ เพราะในทางที่ชำนาญ ในทางที่คุณทำ ในทางที่คุณเป็นอยู่ในเวลานี้ มันมีการเมืองภายในด้วย มันมีการแข่งขันสูงด้วย มันมีเรื่องของประเด็นอะไรหลายๆอย่างที่คุณก็มีความรู้สึกว่า มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นพี่เอาใจช่วยชาวกุมลัคนากุมที่กำลังอยู่ในห้วงสภาวะที่ ภายนอกเราจะต้องมีความสุขแต่ภายในใจเรามันคืออีกฟีลลิ่งหนึ่งมีปัญหาหลังบ้านรอคุณอยู่หลายหลายด้านหลายประเด็น เอาใจช่วยค่ะ นะโอเค จบไปแล้ว สำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณ ชาวกุมลัคนากุม มันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นกับคุณทุกใบอาจจะเกิดขึ้นกับคุณบางใบได้แต่ไม่ว่าอย่างไรพี่ เอาใจช่วย ขอให้มันผ่านพ้น ขอให้มันโอเคเข้าเรื่องความรักกันค่ะคนโสด คนโสดคะ จะมีใครเข้ามาไหมคะคนโสดชาวกุม คนโสดชาวกุมจะมีใครเข้ามาไหมคะขอไพ่หน่อยค่ะ The Empress นะคะ Knight ถือไม้เท้านะคะ แล้วก็ไพ่2เหรียญ แล้วก็ไพ่1เหรียญโอเค หน้าไพ่นะจริงๆเหมือน หลังจากที่ตัวคุณเองเริ่มเป็นคนที่สนอกสนใจตัวเอง ดูแลตัวเองมากขึ้นนะคะดูแลตัวเองมากขึ้นเป็นตัวเองมากขึ้นพี่เห็นมีคนแวะเวียนมาพยายามจะขายขนมจีบให้คุณอยู่นะแต่ด้วยคนที่เข้ามาเนี่ยพี่มองว่าศักดิ์และสีเขายังไม่เท่าคุณหรือเปล่าคุณจะต้องได้คนที่มันโอเคกว่านี้หรือเปล่าคนคนนี้อาจจะเด็กกว่าคุณก็ได้หรืออาจจะเป็นคนที่มีวุฒิภาวะ แตกต่างกับคุณมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะความมั่นคงในชีวิตหรืออะไรหลายอย่างเนี่ยมันยังไม่ได้เข้าที่เข้าทางหรือสามารถเอามาใช้วัดว่าจะเป็นคู่ได้หรืออะไรเงี้ยคุณยังไม่ได้คิดกับคนคนนี้ขนาดนั้น นะเพราะฉะนั้นจากที่พี่เห็นว่ามีคนเข้ามาแล้วนะ เอาไปดูซิ แล้วเขาเวียนไปเวียนมาในชีวิตคุณอยู่นะคะคุณรู้สึกยังไงกับเขาเอาเขาก่อนเขารู้สึกไงกับคุณชาวกุม คิงถือไม้เท้านะคะ ไพ่สองดาบนะคะ คิงถือไม้เท้าไพ่สองดาบ แล้วก็ไพ่สามดาบเห็นไหม <laughs> เขาอกหักด้วยแหละ เขาเจ็บด้วยแหละเขาเสียใจด้วยแหละคุณไม่ชอบเขาใช่ไหมล่ะ อ่ะดูสิ แล้วคุณรู้สึกไงกับเขากุมคุณรู้สึกยังไงกับเขา กุมคะคุณรู้สึกยังไงกับเขาคะ สี่ถ้วยเห็นปะคุณไม่ชอบเขาจริงๆอ่ะคนที่เข้ามาจีบคุณคนนี้สี่ถ้วยนะคะ คิงถือเหรียญค่ะ หนึ่งถ้วยนะคะ คนนี้คุณไม่ชอบคุณต้องการคนที่มีความมั่นคงกว่านี้อย่างน้อยก็คิงถือเหรียญก็ดี เป็นไพ่เพจเป็นไพ่ไนท์เนี่ยไม่เอาระดับเด็กๆน้อยๆหรือระดับมีอายุแต่ก็มีความรู้สึกว่าไม่สามารถดูแลคุณได้เนี่ยคุณไม่เอาคนคนนี้ไม่ใช่สเปคคุณน่ะ นะฮะ ไม่ใช่สเปคคุณน่ะ ชาวกุมภ์ มันเป็นลักษณะที่แบบ หนึ่งถ้าคุณที่ต่างสมมติไพ่สลับกัน คุณชอบคนคนนี้ คุณรู้สึกดีคนคนนี้ แต่คนคนนี้เขาชอบคนอื่นอยู่ เขาต้องไปเลือกคนอื่น เขารู้ว่าเขาทำให้คุณผิดหวังเสียใจโอเคอ่ะ นี่เคสหนึ่ง เคสที่สองคือเป็นแบบอย่างที่บอกอ่ะ คนคนนี้พยายามเข้าหาคุณรู้สึกดีกับคุณ ชอบคุณแต่คุณไม่ชอบเขา คุณน่าจะไปเลือกคนอื่น คุณสร้างความสับสน คุณสร้างความอึดอัดใจให้กับคนคนนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาก็เลยอกหักนะคะ ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง แนวโน้มค่ะ 8 ไม้นะคะยังคงมีการพูดคุยสื่อสาร ซึ่งกันและกันอยู่ ยังคงมีการพยายามจากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอยู่ ไม่ยอมปล่อยให้เรื่องเงียบง่ายๆนะคะ ไพ่แนะนำค่ะ 9 ไม้ แล้วก็ไพ่4ไม้ มีคนใดคนหนึ่งรอ ถ้าไม่คุณรอเขา เขาก็รอคุณ รอแน่ๆ รอในการพัฒนาความสัมพันธ์ ไม่ออกมาจากความสัมพันธ์นี้ง่ายๆ เพราะถือว่าเจอคนที่รักแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าติต่างเป็นคุณไม่อินกับเขาจริงๆ ถ้าเป็นคุณไม่อินกับเขาจริงๆ ลองเปิดโอกาสดูนะฮะ ลองเปิดโอกาสลองศึกษาดู ในวันข้างหน้าคนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่สามารถมอบความสุข มอบคำว่าครอบครัวให้คุณก็ได้ ตีต่าง หรือในทางกลับกัน ถ้า คุณคือคนที่ไปชอบเขา ไพ่สลับกันนะ มันก็จะเป็นในลักษณะที่พี่ยังเห็นว่าคุณยังรอเขา เพราะว่าเป้าหมายคนโสดในคนที่เข้ามาในชีวิตนี้ คุณมีความรู้สึกว่าถ้าคุณได้ลงเอยกับเขาชีวิตคุณเป็น The Empress แน่นอน มันคุ้มค่าแก่การรอ มันคุ้มค่าแก่การสู้การไฟท์ อ่ะ ไม่ว่ายังไงเอาใจช่วยจ้ะ โอเค จบไปแล้วสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่เลือกไพ่ด้วยนะ คนโสดสิมันเลือกไพ่อะไร เนี่ยใจจะไปทำ Pick a Deck อยู่แล้วเนี่ย เดี๋ยวทำให้ดู ชาวกุมภ์คนโสดไปแล้วต่อไปคนแอบชอบนะจ๊ะ คนที่แอบชอบ คนที่แอบชอบ โอเค คนที่คุณแอบชอบเขานะ ชาวกุมภ์ เขารู้สึกยังไงกับคุณ คนที่คุณไปแอบชอบเขา เขารู้สึกอย่างไรกับคุณ สองไม้ มีสองไม้นะคะ วิว สามถ้วย คุณรู้สึกไงกับเขา เด็กถือไม้ สองถ้วย ใช่เราแอบชอบเขา <laughs> เราก็ต้องรู้สึกแบบแฟนกับเขาสิ ควีนถือดาบนะคะ จากที่เห็นในช่วงนี้คนที่แอบชอบกันอยู่เนี่ย สถานการณ์ที่เห็นรู้สึกถึงการมีระยะห่างซึ่งกันและกัน ถ้าไม่คุณห่างเขา เขาก็ห่างคุณ แต่ถามว่าคุณยังคงรู้สึกดีกับเขาอยู่ไหม ถึงแม้สถานการณ์มันจะห่างๆไปใช่นะคะ มันต้องห่างไปเพราะว่าส่วนหนึ่งอ่ะมันมีพลังงาน toxic ในความสัมพันธ์นี้เกิดขึ้นนะคะ พลังงานของความกดดัน พลังงานของการ เร่งรัด พลังงานของการ พยายามที่จะให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกดีด้วย ชอบฉันบ้างสิ รู้สึกดีกับฉันบ้างสิ ทำดีกับฉันบ้างสิ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในขณะที่อีกคนนึงยังมีความรู้สึกว่า ฉันขอคิดแล้วฉันขอรู้สึกแบบเป็นเพื่อนแบบคุยกันไปก่อนได้ไหม มันยังไม่ใช่ช่วงจังหวะที่จะพัฒนาอะไรแบบนั้นในเวลานี้ยังไม่ได้ คิดไปไกลเกินกว่าคนที่รู้จักกันเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันอะไรเงี้ย เดี๋ยวดูสิ แนวโน้มความสัมพันธ์ ชาวกุมนะคะ มีไพ่10ดาบ ไปนอนฝังเข็มเล่นซะงั้น ไพ่แนะนำก่อน ไพ่แนะนำค่ะ สี่ไม้เท้ากับไพ่9เหรียญ ไพ่บอกอย่างหนึ่งว่าชัดเจนเลยนะ คนที่แอบชอบความสัมพันธ์นี้ไม่ success ไม่ success เพราะว่ามันนอนฝังเข็มอยู่ตรงนี้ละ ไม่ success นะคะ และขึ้นไพ่9เหรียญ คุณจะเป็นคนโสดที่มีความสุขได้ และไพ่บอกว่าไม่ต้องกลัว ดวงคุณอะยังไงก็มีคู่ ยังไงก็มีครอบครัว และยังมีคนที่รักคุณรออยู่ เพราะฉะนั้นไม่ success กับคนคนนี้ไม่เป็นไร เนื้อคู่ของคุณอาจจะไม่ใช่เขาก็ได้ เพราะไพ่อะไรก็ตามที่ขึ้นมาเป็นสัญลักษณ์ของเนื้อคู่อะ ในฝั่งเขาก็ไม่ได้ขึ้น มันมีแต่ฝั่งเราที่เรามีความรู้สึกว่าใช่อะไรเงี้ย แต่มันอาจจะเป็นภพชาติที่เนิ่นนาน และอาจจะมีคนที่มีพลังงานเข้มข้นกว่าอยู่ในภพชาตินี้ ซึ่งคนคนนั้นต้องเป็นคนที่ได้ไพ่นั้นไป เช่น The Sun The Lover อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นไพ่แบบ The World อะไรแนวๆนี้ ซึ่งอันนี้มันไม่มี Wheel of Fortune เนี่ยเป็นหนึ่งในนั้น แต่ว่ามันเป็นความที่ ผ่านมาแล้วผ่านไปอะ อารมณ์นั้นได้ เอาใจช่วยไม่เป็นไร ยังไงคุณก็มีแต่ความสัมพันธ์นี้เนี่ย จากที่เห็นน่ะ ด้วยความที่เป็น10ดาบก็ต้องเรียนตามตรงว่ามันไม่ success นะจ๊ะ 9เหรียญก็ขึ้นมาอีก ถ้ายูอยากอยู่เป็นโสดอะ ให้ยูต้องอยู่ในความสัมพันธ์นี้แหละ แต่ถ้ายูไม่อยากโสด ยูต้องเดินออกมานะคะ อ่ะ ไปต่อ ขอไพ่ให้ชาวกุมหน่อย สถานะอะไร คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ อ่ะ ไปดูกัน คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เขาคนนั้น คิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณ ขอไพ่หน่อยนะคะ คิงไม้ เดท มีคิงถือไม้ มีไพ่เดท มีไพ่สองเหรียญ ขอเรียงก่อน เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ เขาคนนั้นรู้สึกยังไงกับคุณคะ ขอไพ่หน่อย สองถ้วยนะคะ แมทไม้ Judgment คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ย ไพ่พลังงานไปคนละทิศละทาง เอาฝั่งเขาก่อน ฝั่งเขาเนี่ย ถ้าไม่ได้พร้อมที่จะพูดคุยสถานะความสัมพันธ์กับคุณนะ มันสามารถเป็นไปได้ในลักษณะเหมือนพูดออกมาแล้วว่าสถานะที่เป็นไปได้มันคือสถานะอะไรอะไรประมาณนี้ เป็นเพื่อนร่วมงาน เป็นพี่เป็นน้องหรือเป็นอะไร สถานะที่มันมีความรู้สึกว่า เรายังสามารถอยู่ในสังคมเดียวกันได้ แต่ว่าไม่ใช่สถานะของคนรัก อะไรประมาณนี้ ส่วนหนึ่ง ก็มาจากการที่ เขายังไม่ได้คิดกับเราแบบนั้น ยังไม่พร้อม หรือสอง คำว่าไม่พร้อมเนี่ยมันคือการรอคนเก่าได้เลยนะ รอคนเก่าหวนกลับมาอารมณ์ประมาณนั้นน่ะ ไอ้เคสรอคนเก่าเนี่ย เอาตรงๆนะ รู้สึกเหมือนไม่ควรไปเสียเวลา ในไพ่ข้างล่างนะฮะ ตรงนี้มี2ถ้วย มี8ไม้ มี judgment ในขณะที่ตัวเรามีความรู้สึกว่าคนนี้แน่ๆ คือคนที่สวรรค์ส่งมา คนนี้แน่คือคนที่ใช่ คนนี้แน่ๆเลยที่รู้สึก เพราะอะไร เพราะมันเป็นความรู้สึกที่คุณอาจจะมี ความรู้สึกว่าเข้าใจแหละ ว่าแบบไอ้นู่นมันก็ไม่ชัดเจนสักที นี่นั่นก็ไม่ชัดเจนสักที แต่ทำไมเรากับเขาถึงยังมีเหตุให้ต้องวนๆเวียนๆอยู่รอบๆกัน แล้วก็พอจะตัดใจได้หรืออะไรได้มันก็ไม่สำเร็จสักที เพราะเขาคือคู่เราหรือเปล่านะ ฟีลประมาณนั้น แต่จริงๆบางครั้งอ่ะ มันคือ ก็เพียงแค่ว่าเราอาจจะ ยังไม่ได้ move on หรือยังไม่ได้ตื่นเดินออกมา ทั้งๆที่จริงๆเทวดาก็มาเป่าแตรเรียบร้อยแล้ว เหมือนอะไรหลายอย่างมันชัดแล้ว ได้รับคำพิพากษาแล้วประกาศออกมาแล้วอะไรเงี้ย อารมณ์ประมาณนั้น นะคะ ไหนดูซิ แนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ มี Wheel of Fortune โอเคไพ่แนะนำค่ะ 7ไม้ แล้วไพ่ Strength หน้าไพ่สิ่งที่เกิดขึ้น 1 ถ้าเขาเป็นคนที่ มีความจริงจัง จริงใจอยู่กับใครคนหนึ่งของเขาอยู่แล้ว หรือรอคนเก่าบอกเลยเดี๋ยวคนเก่าเขาจะกลับมา แล้วมันจะเกิดการบล็อกการปิดกั้นกันเกิดขึ้น สถานการณ์การติดต่อไม่ได้มันจะเกิดขึ้น เราจะรู้สึกได้เลยว่าเราไม่สามารถเข้าไปอยู่ในพื้นที่ของเขาได้ คุณไปเจอกับขาจรนะ คุณไม่ได้เจอกับคนที่เป็น <coughs> คนที่จะอยู่กับคุณได้นานๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เกณฑ์การวนๆเวียนๆหรือรู้สึกถึงกันมันก็ยังมีอยู่ แต่มันก็ขึ้นอยู่กับว่า ถ้าสถานการณ์ในตอนนี้มันไม่ดี แล้วคุณรู้สึกได้ว่ามันไม่ดี มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้น แล้วถ้าคุณกล้าที่จะยอมรับการเปลี่ยนแปลงนั้น คนที่เป็นเนื้อคู่คุณจริงๆที่คุณไป request ไปขอมาเนี่ย เขาก็จะได้เส้นทาง เขาเคลียร์ทางได้แล้วเขาก็จะได้มาหาคุณได้ ลองดูนะคะ เพราะมันจะยังเป็นไพ่เนี่ย 7ไม้มันไม่ใช่ไพ่การรวมกัน เพราะฉะนั้นสถานะความสัมพันธ์มันจะยังไม่ได้สำหรับคนคุย ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แต่อาจจะชัดเจนก็ได้นะ คำว่าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจริงๆมันชัดเจนอยู่แล้วอะไรเงี้ย ชัดเจนว่าไม่พร้อมที่จะไปต่อหรืออะไรก็ว่าไป หรือยังไม่พร้อมที่จะคุยในเวลานี้ก็ว่าไป คนมีคู่ค่ะ คนมีคู่ ขอไพ่ให้คนมีคู่ด้วยค่ะ ดูสิ กุมค่ะกุม เขาคนนั้นรู้สึกอย่างไรกับคุณคนมีคู่ มีไพ่10เหรียญขึ้นนะคะ 10เหรียญ5ไม้เอาวางมวยกัน มันไม่ใช่แค่ปัญหาระหว่างคุณกับเขา แต่มันเป็นปัญหาของคุณและครอบครัว ครอบครัวเขา ครอบครัวคุณ ญาติมิตร ได้ด้วย เดี๋ยวดูซิ และ The Magician หน้าไพ่คุณ คุณรู้สึกไงกับเขา คุณรู้สึกอย่างไรกับเขาคะ เก้าไม้ เหนื่อยใจเนาะ เก้าไม้ Hermit อยากหนีไปปฏิบัติธรรม อารมณ์แบบอยากอยู่เงียบๆคนเดียว เก้าไม้ Hermit มันวุ่นวาย คุณเหนื่อยนี่ นี่มันคือทรงคนในอยากออกคนนอกอยากเข้าเลยนะ เหมือนอารมณ์ประมาณว่าใครจะรู้ล่ะว่าท่ามกลาง ภาพสวยหรูข้างนอก ภาพการมีครอบครัว นู่นนี่นั่น จริงๆแล้ว background มันมีความวุ่นวายเพียงใดอยู่ภายใต้การรักษาสภาพนี้ไว้ คุณรู้สึกได้ว่าคู่ไม่ค่อยใส่ใจคุณ ไม่ค่อยสนอกสนใจคุณ สนใจแต่เรื่องธุรกิจหน้าตาหน้าที่การงาน ครอบครัวเขาอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันแบบมันไม่ได้อยู่ทางคุณอะไรเงี้ย ส่วนทางคุณ ก็มีความรู้สึกว่าเขาไม่ค่อยมีเวลาให้ ไม่ค่อยใส่ใจ ไม่ค่อยได้มาพบปะพูดคุยอะไรกับคุณสักเท่าไหร่เลย ไม่ค่อยดูแลกัน มีคู่ก็เหมือนไม่มีอะไรอย่างเงี้ย แนวโน้มนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ สามไม้ ไพ่แนะนำค่ะ มี5ถ้วยอะ เจ็ดถ้วย ไพ่ขึ้นมาบอกว่าแบบ ส่วนหนึ่งของชีวิตคู่นะ เรื่องบางเรื่องถ้ามีความรู้สึกวางได้ปล่อยได้ก็ต้องเอาหูไปนาเอาตาไปไร่อยู่เหมือนกันนะ แล้วที่สำคัญคือเรื่องบางเรื่องที่ถ้ามันจบไปแล้ว มันผ่านไปแล้ว มันแก้ไขไม่ได้แล้วอะ ก็ต้องปล่อยมันนะ นั่นคือสิ่งที่ต้องรับให้ได้กับชีวิตคู่ เพราะเราต้องไปต่อ แล้วมีเด็กถือถ้วยขึ้นมากัน กลับเข้าไปง้อกันกลับเข้าไปขอโทษ มันเป็นสิ่งที่ดี มันสามารถพูดได้คุยได้ เรามาด้วยกันขนาดนี้แล้ว ต้องมองข้าม ต้องมองผ่านในสิ่งที่เป็นประเด็นไป นะคะ มองข้ามมองผ่านในสิ่งที่เป็นประเด็นไปเพื่อให้ความสัมพันธ์นี้กว่าจะได้มามันก็ลำบากแล้วอะ แต่การรักษาลำบากมากกว่า ถูกต้องไหม อ่ะ ไปดูกันค่ะ สถานะสุดท้ายแล้วนะกับ คนรักเก่าจ้ะ ใช่ หมายถึงคนที่เดินจากไปแล้ว คนที่บล็อกอะไรอย่างเงี้ย คนที่ไม่พูดด้วย คนที่นิ่งด้วย อะไรแบบนี้ค่ะ ไปดูค่ะ เขารู้สึกยังไงกับคุณคนเก่า ชาวกุมภ์ คนเก่าของชาวกุมภ์เขารู้สึกอย่างไรกับคุณคะ 5ไม้ เลิกกันไปแล้วยังทะเลาะกันอยู่อีกเหรอ 3ไม้ 5ไม้ 3ไม้ คิงไม้ อารมณ์เหมือนจบกันไม่สวยนะ ความสัมพันธ์เนี้ย มีความแบบ ไม่อยากสนใจ ถ้ายังต้องทำงานด้วยกันก็คือแบบก็แค่ทำงาน แต่แบบไม่ได้อินขนาดนั้นแล้วได้ หน้าไพ่เรารู้สึกอย่างเขา 7ไม้ เราก็พอกัน เราก็บล็อกเขา แล้วก็เริ่มต้นใหม่ มีไพ่1เหรียญนะคะ มีไพ่1เหรียญ แล้วก็มีไพ่ Wheel of Fortune นะคะ มา จากที่เห็น หลังจากที่รถขายของเก่าแวะเวียนมาแถวหน้าบ้านเราแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็ให้ไปเปิดรับสมัครของเก่าที่อื่นต่อได้ คุณเองอ่ะ พร้อมเหมือนกันนะ มันเป็นได้2เคส หนึ่ง ถ้าคุณไม่ได้พร้อมที่จะให้โอกาสใหม่กับเขา โอกาสที่2ในความสัมพันธ์กับเขา มันคือการที่คุณบล็อก คุณปิดกั้น แล้วคุณอยากเริ่มต้นใหม่ อารมณ์แบบไปสักทีเถอะพ่อ ไปสักทีเถอะแม่ ต่างคนต่างอย่ามีวิบากกรรมซึ่งกันและกันอีกเลย เพราะตอนที่อยู่ด้วยกันเนี่ย มันเป็นพลังงานของความเหน็ดเหนื่อย พลังงานของความ toxic พลังงานของการอยู่ด้วยกันแล้วมัน จะเรียกว่าตีกันเหรอ มันจะเป็น feeling แบบทำไมกวนอย่างเงี้ย มันฟังดูแล้วมันมีประโยคหรือพฤติกรรมที่มันไม่ลื่นหูอะเราฟังแล้วเรายังรู้สึกหงุดหงิดอะ สำหรับไพ่หน้าตาแบบเนี้ย เรารู้สึกรำคาญอะ เราจะรู้สึกรำคาญในบางประโยคที่พอเราฟังแล้วแบบมันเป็นคนอย่างนี้วะ ทำไมมันพูดอย่างนี้วะอะไรอย่างเงี้ย อารมณ์นั้นอะให้คุณจำไว้ให้ดี ซึ่งถามว่าจริงๆบางท่านเจอแล้วมันมากพอที่คุณจะกล้าบอกเขาแล้วแบบ อย่าเข้ามาแกอยู่ในพื้นที่แกไปเลย ฉันอยู่ในพื้นที่ฉัน แล้วก็ฉันขอโอกาสในการเริ่มต้นอะไรอะไรในชีวิตฉันใหม่ อย่างนั้นได้เลย ขอไพ่หน่อยนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ มีไพ่ The Chariot นะฮะ พอขึ้น The Chariot เนี่ย แนวโน้มก่อน แนวโน้มแล้วฉันไพ่แนะนำ สามดาบ ถ้าคนนี้กลับมาก็เจ็บเหมือนเดิมนะ มันทีเราเหมือนมันที่ศัตรูอะ รถม้าศึกไม่หันไปที่ไหนหรอกนะ นอกจากหันไปที่ ฝั่งที่กำลังจะทำสงครามด้วยอะ นึกออกใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นกับคนนี้เนี่ยก็ ถ้าเรามีความรู้สึกแล้วอยู่ด้วยแล้วอะ สถานะเดียวที่ควรจะต้องคุยกับเขาได้คือเอาไว้เป็นที่ลับฝีปาก หรือเอาไว้เป็นที่ลับความฉลาดทางอารมณ์ ในการควบคุมสติ ควบคุมความอดทน ควบคุมขันติอะไรเงี้ย แต่ไม่เหมาะ แก่การที่จะเอามาเป็นคู่ ถ้า บางเคสพูดตรงๆนะ คนรักเก่าถ้าดีมันจะไม่กลายเป็นคนเก่า มันต้องมีอะไรบางอย่างที่มัน ทำให้เป็นเก่าได้ expire ได้ บูดได้ นี่ก็คืออีกหนึ่งรักบูดๆของคุณนั่นแหละ จากไพ่ที่ขึ้นมาการันตีด้วย3ดาบ นะคะ และการบล็อกการปิดกั้นการที่แบบ ฉันขอมีชีวิตใหม่ ฉันขอเริ่มต้นใหม่ ไม่ต้องมาอยู่ในชีวิตฉันแล้วอะไรเงี้ยนะ ดีค่ะ คุณจะมีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่ ถ้าคุณมองอย่างที่มันเป็นจริง แล้วเรามีความรู้สึกว่าเราอยู่กับบุคคลที่แบบ ฉันรับมือไม่ไหว ใครอยากได้เอาไปเลยนะคะ ขอเถอะไปเถอะจ้ะ พ่อมหาจำเริญ แม่มหาจำเริญอะไรแบบนี้ นะคะ โอเค จบไปแล้วนะคะสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณแล้วก็ดวงของชาวราศี กุมลัคนากุมเนาะขอบคุณทุกท่านมากๆเลยค่ะที่เข้ามารับชมกัน ขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยนะคะ Subscribe Like Comment อย่าลืมกดกระดิ่งพี่ลงคลิปที่ดูก่อนใครนะ วันนี้ไปก่อนค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ